สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย ebay Amazon นะครับ ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป eBay นะครับ สั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอขายของหน่อยตอนนี้ oatonline นะครับ มีกลุ่ม Open Chat เป็นการรวมนะฮะ รวมกลุ่ม เพราะกลุ่มของเก่ามัน ห้าร้อย คนเต็มใช่ไหม กลุ่มนี้อยู่ได้ถึง ห้าพัน คนนะครับ มีอัปเดตคลิปอย่างไวนะครับ มีข่าวสารต่างๆ ก็มาพูดกัน อยากเชิญชวนเพื่อนๆเข้ากลุ่มนะครับ แต่กลุ่มเก่าก็ยังแชร์อยู่นะ แต่ว่าสำหรับคนใหม่ๆ อยากให้เข้ากลุ่มใหม่ เพราะอยู่ได้ถึง ห้าพัน คน นะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าได้เลย หรือจะ ไปที่ ไลน์ Official Account ของ oatonline นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะคุยว่าไปยังไงนะครับ แจ้งเข้ามาว่าขออยู่กลุ่มร่วมแจ้งข่าวสาร oatonline อะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆที่ติดตามช่อง oatonline ติดตามกลุ่ม ไลน์ นี้ด้วยนะครับ อืม อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับผมสินค้าตัวนี้เป็นเหมือนแก้วครับแก้วอะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะครับ แต่ work ไม่ work นะครับ ขายมาแล้ว สองร้อย กว่าโซนะครับ แต่ว่าราคาจะไม่แพงมากเท่าไหร่นะ สองสามร้อย นะครับ แต่มันเป็นแก้วพลาสติกอะจริงๆต้นทุนนี่แบบถูกมากเลยนะครับ แล้วก็ธุรกิจนี้ครับ ความต้องการครับ ในล่าสุดเนี่ยเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบ นะครับ ใน keyword ของสินค้าตัวนี้ คนหาเป็นแสน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆหาในเมืองไทยได้ผมว่า work สุดๆเหมือนกันนะครับ อืม ขอเฉลยมาได้เลยนะฮะ ที่โค้ด ยู หนึ่งหกศูนย์เจ็ดสองศูนย์สองศูนย์ ยู สาม นะครับ แล้วก็ลอตเตอรี่ออกแล้วนะฮะ ใครถูกลอตเตอรี่ก็ขอให้ เอาเงินไปทำบุญบ้างนะครับ อืม ทำบุญทำทานบ้างนะฮะ ก็เลขเลขดังไหมเออรถนายกไม่ใช่เลขนี้ใช่ไหมสองตัว <laughs> อ่ะ ยังไงก็จบคลิปนะครับ oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon แล้วก็หลักสูตร ebay เรามีเครื่องมือนะ เครื่องมือหาสินค้าขายดีนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้จะทำให้เพื่อนๆเจอสินค้าที่แบบไม่คาดไม่ถึง ไม่คาดไม่ถึง ไม่ใช่สิ ต้องคาดไม่ถึงใช่ไหม แล้วก็ไปต่อยอดด้วยเทคนิคที่ผมสอน คุณก็จะเจอสินค้าร้อยโซพันโซเหมือนเอาที่ผม เหมือนที่ผมเอามารีวิวนะครับ อ่า โปรโมชั่นหลักสูตร ebay วันนี้นะ ถ้าเรียน ebay จับมือทำกับ oatonline บวกเครื่องมือหนึ่งปีนะครับ จะแถมอีกสองปีเลยนะ แต่ว่า ดูแบบ YouTube ก็มีนะครับ อืม อ่ะ oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon แจ้งคุยกับเราได้ที่ ไลน์ Official Account แค่คลิกเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ เข้ามาคุยได้เลย หรือจะไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ พิมพ์กดบวกนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า at อย่าลืม at ข้างหน้านะครับ ตามด้วย oatonline at o a t o n l i n e นะครับ ก็เข้ามาคุยกับเราได้ เบอร์โทรติดต่อเราก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ เอ่อ oatonline ทำคลิปผ่าน YouTube ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเดียสินค้า eBay Amazon oatonline Talk แล้วก็ ตามติดชีวิตคนทำ Amazon ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ อย่างล่าสุดนี่กดดูให้หน่อยล่าสุดนะครับ เมื่อกี้ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ คนแล้วนะฮะ นี่อัปเดตเข้ามาดูกันเลยสดๆนะครับ ทุกครั้งแม้จะเพิ่ม หนึ่งถึงสอง คนแล้วก็ happy นะฮะ อ่า ดูเท่าไหร่ เท่าเดิมนะฮะ แต่วันนี้ตอนแรกมัน หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเก้า นี่เพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วก็ happy แล้วครับ ยังไงก็ถ้าเกิดติดตามเรานะครับเพื่อนๆ เราดูตลอดครับ เพราะฉะนั้นฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งช่อง YouTube oatonline ให้ด้วยนะครับ เรามีโซเชียลอื่น เรามี Facebook Fanpage oatonline เรามี Twitter oatonline เรามี Instagram ที วี oatonline ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามเราด้วยนะครับกาฝากกด Follow ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ